ว่าไอ้จุด เลขแล้วมันเขาแจ้งเตือนอะไรเขาบอกอะไร
ครับ ขอสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่าน ที่บ่ท่านได้อพยพก็ให้ทุกท่านเตรียมเก็บ ของเก็บกระเป๋าเสื้อผ้ายารักษาโรคหรือว่าบัตรประชาชน ให้เตรียมตัวอพยพได้เลยเด้อครับเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องเก็บ ไอ้ ทรัพย์สินของท่าน หรือว่ารถจักรยานยนต์ก็ให้เก็บเขาในหมู่บ้านครับ เก็บเขาในบ้านให้ดีๆครับ ล็อกประตูล็อกหยังให้เรียบร้อยค่อยออกเดินทางด้วยครับเด้อ ให้ใจเย็นๆค่อยๆไปด้วยครับ ให้ทยอยกันออกไป ตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยครับ ให้ไปอบต.บ้านแก้ง